กูยังไม่แพ้ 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 ไอ้เหี้ย ใคร เฮ้ย
แฟนกูนี่กูโอนให้หมื่นนึงเลย จริง กลัวใจพอ นี่ ปั้ง
สวัสดีครับ เอาใหม่หนึ่งสองสามปั๊บปั๊บปั๊บเปิด เปิดคลิปแบบคนเกือบรวย เรามีรถสปอร์ตโชว์หน่อย จ้าบึ้มบึ้มแล้วใส่เพลง โอเค วันนี้อยู่กับพวกผม เอ่อ เค อาร์ นะ วันนี้พวกผมมาอยู่ในเกม อยู่ในเกม อยู่ในเกม เอ้ย เฮ้ย ทุย ไอ้เหี้ย ไอ้พูดผิดอยู่ได้ วันนี้อยู่กับพวกผมในเกม Free Fire นะ วันนี้พวกผมจะมาวิ่งมาราธอนกัน มา ตกลงกัน มา นี่นะ คือวันนี้นะ เราจะวิ่งมาราธอน และเราไปแข่งรถ เราวิ่งกัน แล้วก็ไปแข่งรถกันสามรอบ โอเค โอเค อ่า นี่นะ ตามกฎคือเราจะวิ่งยังไงก็ได้ ให้ไปถึงรถก่อน แต่ว่าต้องใช้มอไซค์ในการแข่งเท่านั้น ใครถือ ใครเสร็จสามรอบก่อน คนนั้นถือว่าคนเป็นคนชนะ และคนที่แพ้เนี่ย ต้องคุกเข่าเรียก ต้องเรียก ต้องคุกเข่านะเว้ย คุกเข่าเรียกว่าปู โอเค ไป นะ จุดสตาร์ทตรงนี้เลย อ้าว ตรงไหน ตรงไหน เออ มา มา ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ อ่า เตรียมตัวนะ ทุกคน อาม เตรียมตัวให้สัญญาณ มึงยิงเสร็จแล้ว
ใครขึ้นแล้วกล่องนั้นชนะ
อ่ะ อ่ะ ยิงเลย เตรียมตัว ไป เฮ้ย มา ยิงจ้าโตะ ตามกฎแล้ว ตามกฎแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยใช่ ไอ้เหี้ยเหี้ยวิ่งธรรมดา เฮ้ยเหี้ยแล้ว โอ้โหเหี้ยแล้ว โอ้ยเหี้ยแล้ว เฮ้ยสดครับ ไอ้เหี้ยกดผิด ไอ้เหี้ยหาย เออมีมีมีอ๋อ โอ้โห สามรอบเว้ย กูยังไม่แพ้ ยัง ยังไม่แพ้ ยังไม่แพ้หรอกเว้ย ผมยังไม่แพ้หรอกคุณ ผมยังไม่แพ้
โอ้ยผิด
เอ้ย
พี่อาร์ตอะ
ผมยังไม่แพ้เว้ย กูยังไม่แพ้ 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 ไอ้เหี้ยรถคว่ำ โอ้ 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 อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ย อ๋อ โอ้ยมาบีบแต่ใครบีบแต่ใครบีบแต่ใครบีบแต่ โอ้ใครบีบแต่เฮ้ยเฮ้ย
Oh my god!
โอ้ย ไอ้เหี้ยโดน โดนเด็กแซงโดนเด็กแซงว่ะเพื่อน เออรถคันนี้มันกระโดดได้ นี่ไนโตรออกไซด์โอ้ยโอ้ย แพ้ ทุกคน
โอ้โห แอคหน่อยละกัน
โอ้ แพ้ แพ้เฉยเลย แพ้เฉยเลยอ่ะโอ้โห โอ้โหแพ้ทุกคน
แก
แพ้ โอ้ผมเป็นคนแพ้ ผมต้องไหว้ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยกูต้องไหว้จริงๆใช่ไหมเนี่ย กูต้องคุกเข่าจริงๆใช่ไหม คุกเข่าเหรอ
น้องมายืนตรงเส้นนี้สองคนเลยน้อง
เฮ้ย ไหนตรงไหนตรงไหนไหน อ่า คือ คือ คือไม่ไม่คุณคุณไม่ไม่ใจอ่อนหน่อยเหรอนี่เราเราให้หัวใจแล้วนะคุณจะไม่ใจอ่อนกับผมหน่อยเหรอ คือผมต้องทำจริงใช่ไหม
ยิ้มชูนิ้วกลางตรงไหนวะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เอ้ยเฮ้ยนี่ก็โหดเกิน แหมชูนิ้วกลาง ชูกลางมาผมเป็นคาราเต้นะมามาเลยมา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  อ่าผมเป็นคาราเต้ทุกคน เฮ้ย พอดีว่า
แซกอาหรือเปล่า
เอาแก้มือป่ะน่ะ นะ อย่างนี้ดีกว่าตาหนึ่งอะถ้าเกิดว่า ใครแพ้ เฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยอย่าเพิ่ง อ่ะไปละไปคุยตรงนู้นเลยมาอีกสักตาหนึ่ง
นี่นี่มาตรงบันไดนี่มา
อ่าห้าม
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บนึงจัดห้องก่อน
เรา เราจะไม่ใช้ skill ดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่โกงกัน
skin ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่
ไม่ skill skill
กดกดไอเนี่ยล่ะ
อ่าใช่
เอางี้ดีกว่ากดกดได้แค่สามครั้งเอาป่ะ
มึงอยู่บนมืดแม่งก็อยู่บนบนมืดเฉยเลย
ทีบีหนูล้มไปนู่นทำไมครับฮะ
เอาไหมเอาไหม กดได้มากสุดสามครั้ง
อ่ะ อ่ารามมากสุดสามครั้งเหรอ
ใช่ก็สามตาตาละรอบตาละครั้งพอ
คือคืออะไร
อ่ากด skill ได้ตาละครั้งอ่ะ
อ๋อ
ได้สามรอบอ่ะ
skill คนวิ่งอะนะ หรือว่ารถ
อ่า skill skill รถ
อ่า skill รถสามรอบนะตกลงนะ มาอันนี้ตกลงใหม่
สามรอบ
จัดไปใคร เอ่ออันนี้ ใครใคร ใครชนะเว้ยใครชนะได้เงินพันหนึ่ง
ได้
มา อ่ะนะ ไอมา ทุกคนมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มาเต็มตัว คนมีปืนต้องคนมีปืน
มายืนเรียงมายืนเรียงมา
มามาต่อให้เลยต่อให้เลยคนมีปืนให้สัญญาณเลยหนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม
วิชา โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยครับ ไปเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงผมก็ชนะครับเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเย้ยเฮ้ยชนะพี่สิทธิ์เรื่องรถก่อนด้วย
ใช้ skill อ่าไนโตรนะไอ้โดดไม่นับนะ โดดไม่นับโดดไม่นับไป แต่เป็นสองรอบเอง โดดได้ก็โดดได้ไม่เกี่ยวไม่โดดไม่เกี่ยว เสียงพันแน่เลยอ่ะ โอ้โห สองพันเลยเนี่ยสองคน จบจบจบโอ้โห
แพ้ โอ้ แพ้สองรอบเลย โอ้โห แพ้สองรอบเลยอะ
ไปเจ็บ
คนอื่นเล็ก
ฮะ ไปมา
นะตามสัญญานะ
เออ
มาให้พัน
มาเอาไอ้นี่มาเลยมึงส่งเลขบัญชีมาเลยเดี๋ยวกูโอนให้มา มามามา ส่งมา โอเค
โถเหี้ย แพ้อาร์มต้องโอนเงินให้อาร์มอีก เอ่อธนาธนาคารมึงธนาคารกรุงศรีไอ้สัตว์อาร์มกูจำได้เหี้ย นี่กูใส่ไว้พร้อม นี่เพื่อนกูนี่กูโอนให้หมื่นหนึ่งเลยจริง กลัวใจพอ นี่ปั้ง ไอ้เหี้ยเงินไม่พอ
เดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ ขอจบตรงนี้นะเดี๋ยวผมไปโอนเงินให้เพื่อนมันก่อน